สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันหยุดของแม่ซิมค่ะ แม่ซิมก็เลยมาเอ่อที่ร้านครีมชาอร่อยๆ ที่ Babbacombe Downs ค่ะ ที่ Torquay อร่อยมากๆ แม่ซิมทานเสร็จแล้วนะคะ ก็เลยออกมาเดินชมวิวทิวทัศน์ สวยมากๆเลย อืม ให้ชมนะคะ อือฮึนี่ไง นี่ อยู่ตรงทะเลด้วย สวยไหมคะ มีเรือสำราญด้วยค่ะ Babbacombe Downs เขาเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะ อยู่ใน Torquay ซึ่งหมู่บ้านนี้ก็มีจุดท่องเที่ยวอยู่มากมายค่ะ วันนี้ไหนๆแม่ซิมก็มา visit ที่หมู่บ้านนี้แล้ว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเที่ยว แม่ซิมก็เลยจะพาเพื่อนๆเดินไปดูรถไฟหน้าผา เล็กๆ มีอยู่ชั้นเดียวค่ะ เก่าแก่มาก รับส่งผู้โดยสารมาเป็นเวลา เก้าสิบ กว่าปีแล้วค่ะ น่าสนใจอยู่นะคะ ที่มุมด้านขวาคือโรงละคร Babbacombe นะคะ เล็กๆนิดเดียวแต่ในช่วงซัมเมอร์เนี่ย เต็มทุกวัน เต็มทุกรอบค่ะเพื่อนๆ ที่เพื่อนๆมองเห็นนั้นคือชายหาด Oddicombe Beach ค่ะ เป็นชายหาดที่แม่ซิมจะพาเพื่อนๆไปดูรถไฟเล็กๆ ที่เดินทางขึ้นลงชายหาดนี้นะคะ ชมวิวทิวทัศน์และชมบรรยากาศ Babbacombe Downs ไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ ใกล้จะถึงแล้วค่ะ แม่ซิมมองเห็นกล่องเล็กๆกำลังเลื่อนขึ้นมาจากชายหาดข้างล่างค่ะ นั่นคงเป็นผู้โดยสารที่เพิ่งขึ้นมาค่ะ คงจะเป็นคนในหมู่บ้านที่พาหมาลงไปเดินที่ชายหาดค่ะ เป็นกล่องเล็กๆกล่องเดียวค่ะ ที่คนสมัยโบราณเขาทำขึ้นมาให้คนในหมู่บ้าน แล้วก็นักท่องเที่ยวที่ไม่สะดวกในการเดินทางขึ้นลงผาค่ะ โดยเฉพาะคนที่เขานั่งรถเข็น ครอบครัวที่มีเด็กๆ หรือว่าชาวบ้านพาหมาออกไปเดินชายหาดชมวิวสวยๆค่ะ แม่ซิมเคยใช้บริการลงไปนะคะ ขึ้นรถไฟเนี่ยก็ ไม่กี่นาทีค่ะ แต่ว่าแม่ซิมเดินขึ้นมาค่ะ ใช้เวลาประมาณเกือบจะชั่วโมงค่ะ แม่ซิมเหงื่อแตกพลักพลักแล้วก็บอกตัวเองว่าไม่ทำอีกแล้วค่ะ นี่ก็คือป้ายยินดีต้อนรับนะคะ พร้อมบอกราคาขึ้นลงค่ะ แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าเขาเป็นรถไฟที่เก่าแก่นะ สร้างขึ้นมาเมื่อประมาณ หนึ่งเก้าสองหก หรือว่า เก้าสิบ ปีที่แล้วค่ะ เมื่อประมาณ สองพันห้า ค่ะ หรือว่า สิบหก ปีที่แล้ว เขาปรับปรุงซ่อมแซมใหม่เพื่อประสิทธิภาพให้มันคงทนและยืนยาวค่ะ เห็นคนกำลังใช้บริการรถไฟลงผา แม่ซิมก็หวนคิดถึง ตอนครั้งที่แม่ซิมพาเพื่อนๆ ไปลงเรือเก่าแก่ ชมวิวทิวทัศน์ที่ทินมัสค่ะ จะคล้ายๆกันคือว่า ตอนนั้นเรานั่งเรือข้ามฟาก จากฝั่งหนึ่งไปยังอีกฝั่งหนึ่งค่ะ แล้วเราก็นั่งกลับ และนี่เราก็ขึ้นรถไฟ ลงจากหน้าผา แล้วก็กลับขึ้นมาค่ะ ก็เหมือนกับชีวิตของเรานะคะ ตื่นเช้ามา เราก็เตรียมตัวเพื่อจะออกไปทำงาน หรือว่าใช้ชีวิตประจำวันของเรา จนเสร็จสิ้น ตอนเย็นแล้วก็กลับมาบ้าน พักผ่อนเพื่อเอาแรง ต่อสู้ในวันข้างหน้าค่ะ ราคาค่าตั๋วนะคะ ราคาไปกลับผู้ใหญ่ สองปอนด์เก้าสิบค่ะ ก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทค่ะ ถ้าไปเที่ยวเดียวก็ สองปอนด์สิบค่ะ ก็ประมาณ เก้าสิบ บาทบ้านเรา ถ้าเป็นเด็กไปกลับก็ สองปอนด์สิบเพน ก็ประมาณ เก้าสิบ บาทบ้านเราค่ะ ถ้าเด็กไปเที่ยวเดียวก็ปอนด์เจ็ดสิบ ก็ประมาณ เจ็ดสิบสาม บาทค่ะ ถ้าเป็นตั๋วครอบครัว ก็สำหรับผู้ใหญ่สองคน เด็กสองคน ถ้าไปกลับก็ เก้า ปอนด์ค่ะ หรือเป็นเงินไทยก็ สามร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ขึ้นมาแล้วก็มี coffee shop เล็กๆ แต่วิวหลักล้านนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าแม่ซิมอิ่มแปร่เรียบร้อยแล้วค่ะ กับครีมที ก็เลยจะพากันเดินทางกลับบ้านนะคะ แม่ซิมวันนี้จะไปทำคลิปล่องเรือสำราญไปเที่ยววาเลนเซีย ประเทศสเปนค่ะ อย่าลืมตามไปชมกันนะคะ และก็ให้กำลังใจกันด้วยค่ะ โอเค เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากค่ะ บาย